หลังจากไม่ได้ไป2 ปีตอนนี้เราก็ได้กลับมาเดินทางอีกครั้งนะคะ รู้สึกคิดถึงสุวรรณภูมิมาก แต่ว่าสุวรรณภูมิไม่เหมือนเดิม
แอร์เมสเปิดแล้วนะครับ เข้าไปแวะไหม ไปไปเข้าไปแวะฉันหน่อย
จะมีกระเป๋าเหรอ มีกระเป๋าเหรอ ไม่มีหรอ เขาบอกมีของด้วยนะคะ ถ้า her bag หรือว่าแบบพวก การ์เด้นก็มี ขนาดโรดิโอยังมีเลยค่ะโรดิโอทุกที่มาก่อนโควิดไม่เคยมีนะคะอย่างรุ่นอย่างนี้ไม่น่าจะเคยมีนะคะ มาไม่เคยได้เลยค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักอ่ะ Come on board, your seat number
Q51.
51K, sure. Transfer ที่สิงคโปร์นะคะ เราจะได้กำไล EM มาถึงสนามบินชางฮีสิงคโปร์แล้วค่ะ ไม่ต่างกับเราเลย
เงียบเหมือนกัน
คือแต่ร้านดูเปิดเยอะกว่านะคะ ร้านช็อปต่างๆ ดูมีกุชชี่มีอะไรก็คือเปิดอยู่ค่ะ แต่พอดีตอนมาถึงนี่ก็คือ2-3 ทุ่มแล้ว มันก็อาจจะปิดไปบ้างแล้ว แต่ก็ดูคึกคักแล้ว They all got the shop open. We got the Dior up there, but all closed for now.
Prochain arrêt, sortie, livraison bagages, correspondance vers Terminal 2E, porte K et Terminal 2F. Assurez-vous de ne pas oublier vos bagages.
Next stop, baggage delivery exit. Transfer to
ไม่อยู่แถวเดลกาวแล้วนะคะ มาถึง Paris เรียบร้อย Immigration คือ1 นาทีเท่านั้นค่ะ เดินมาไม่มีคิวเลย แล้วก็ไม่ตรวจอะไรเลย <laughs> ก็คือเตรียมเอกสารเยอะมากสรุปว่า
สแตมป์อย่างเดียว
Bonjour แล้วก็ แบบให้ไปได้ <laughs> จบค่ะ